มาเบิ่งไฟไหม้ครับ โอ้ ครับ โอ้ คือว่าแบบรถมันดับเนี่ย โอ้ เอา จุดมันจิบ่ลามไปเก่าเรื่องเหรอ
ว่าลูกไฟมันลูกไฟลงลูกล่ะ ย่านไหลวะ
โอ้ ไฟไหม้กอไผ่รอสีครับ โอ้ ลูกไฟไหมครับ
ลงมาได้ไหม
เด้ เพิ่นเฝ้าอยู่น่ะ
เฝ้าอยู่ แต่ว่ามันเฝ้าอยู่มันก็บ่ได้แล้ว ไฟเนี่ยมันอยู่พี่เนาะ โทรหา โทรหา แต่ญาติเนี่ยว่า บ่ดับ ได้ลงบ่ดับ
ไฟไหม้กอไผ่เลาะรอสีครับ หลังวัดป่าครับ